ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
จะลุยกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์สัปดาห์นี้เรากลับมาล่องเรือเที่ยวโขงชม สามพันโบกกับอาจารย์เรืองประทินเขียวสด กูรูผู้รู้จริงกันต่อนะคะ ครั้งที่แล้วเราชมความ unseen ของต้นจามจุรีรากลอยฟ้า และจุดน่าสนใจกันไปแล้วครึ่งทาง ตอนนี้ก็มาถึงอีกจุดที่น้ำผึ้งบอกเลยว่า ว้าวมากค่ะ และที่นี่นะคะก็คือหาดหงส์ค่ะ
คุณน้ำพึ่งครับที่นี่สมัยก่อนโด่งดังมาก
ค่ะ
เพราะที่เราเห็นกอหญ้าทั้งหมดนี่จะเป็นเนินทราย
ค่ะ
และจะมีแซนดูนแบบเหมือนทะเลทรายเลย
อืม
ยังมีภาพเก่าๆที่ผมถ่ายไว้อยู่ว่าสมัยพาคนมาเที่ยวส่วนนี้สวยมาก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ พอจีนทำเขื่อนแล้วน้ำมันไม่พัดทรายจากที่อื่น มาถม เพราะระดับน้ำมันไม่ได้ขึ้นสูงเต็มที่ไง ถ้าสูงเต็มที่ปุ๊บ
ค่ะ
มันปะทะหน้าผาแล้วทรายมันจะตกตะกอนจะเป็นแซนดูนสวยมาก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่แซนดูนที่เดียวแล้วก็ กับหญ้าที่ขึ้นเขียวๆ
อืม ก็คือน้ำ ทรายมันจะเข้ามาถมใหม่แค่เฉพาะตรงนี้
ทุกปีครับ
เอ่อ
ทรายตรงนี้มันจะถูกพัดไป
อืม
หน้าน้ำหลาก แล้วทรายใหม่จะเข้ามาแทน
ค่ะ
ครับ
อืมก็คือเมื่อก่อนนี้มันจะทั้งผืนแต่ตอนนี้มันกลายเป็นอยู่แค่ตรงเฉพาะช่วงนี้ทำไมถึงชื่อหาดหงส์คะ
ใช่ครับสวยมากจริงๆ คือตรงนี้มันมีอยู่สองตำนานตำนานหนึ่งก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ทั้งลาวทั้งไทยเนี่ย
ค่ะ
มันมีนกหงส์ที่มาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้คือน้ำมันไม่ไหลไง
ค่ะ
มันจะเป็นเวิ้งน้ำแล้วก็ปลามันจะชุมเยอะ
ค่ะ
แล้วนกก็มากินปลาที่นี่แล้วก็เรื่องราวที่สองก็คือทรายที่นี่
อืม
ก่อนที่มันจะเป็นหญ้าเขียวๆอย่างนี้มันจะเป็นทรายสีขาว ขาวเหมือนหงส์อะ
ค่ะ
ประมาณนั้นก็เลยชื่อว่าหาดหงส์
หาดหงส์นะคะก็คือพิกัดสุด unseen อีกจุดในโปรแกรมล่องเรือเที่ยว สามพันโบกค่ะเสน่ห์ของที่นี่อยู่ที่สันทรายสูงสีทองเนื้อละเอียดบนพื้นที่บริเวณที่กว้างมากๆริมฝั่งโขง อ้อแต่เที่ยวได้เฉพาะหน้าแล้งเท่านั้นนะคะ
กำลังจะเป็นนางเอกอะค่ะเรื่องฟ้าจรดทราย <laughs> เขาเคยมาถ่าย ฟ้าจรดทรายเนี่ยเขาเคยมาถ่ายที่หาดหงค่ะตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับทะเลทรายจริงๆอย่างที่อาจารย์ว่านะคะมันจะแบบว่า เป็นทรายทั้งผืนเนี่ยค่ะทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นทรายไม่มีหญ้าเลยนะสมัยก่อนเนี้ย
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เอาตรงไหนดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มือนี้ได้ปลาเยอะบ่
<laughs>
โทษครับไม่แยงเพื่อน
ขอเบิ่งหน่อยค่ะ
ค่ะขอเบิ้งหน่อยได้ปะคะ ไปหยังไปหยัง
ปะย้อน
ปลายอนโอ่้ปลายังดิ้นดิ้นอยู่เลย
ใช
ตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมดนี่เป็น ลานหินสีหรือว่าบางคนเรียกว่าหินสีประกายแสง
ค่ะ ค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดที่มันเยอะที่สุด
ค่ะ
ตรงนี้มันจะมีหินสีนี่กระจัดกระจายกันอยู่ประมาณ2 ไร่ มันเหมือนตกมาจากที่ไหนสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเท่าที่
ค่ะ
ฟังจาก นักธรณีเขาเอาไปพิสูจน์เขาบอกว่าเป็นสารพอกเคลือบ ที่มากับแม่น้ำโขงแล้วมันเกาะตัวกันดูดกันเข้า
ค่ะ
จะเป็นกลุ่มโลหะมากกว่าน้ำหนักเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูของจริงเลยครับสวยมาก
ฝั่งทางนี้มันจะคล้ายๆปะการังด้วยนะคะคุณน้ำผึ้งมันจะ
คล้ายๆโดนความร้อนนะ
ค่ะ
เหมือนกับปะการังที่เขาไว้อาบน้ำเด็กๆแต่ก่อนอ่ะเป็นฟองน้ำอะค่ะ
ค่ะอืม
ตรงนี้ บางคนก็จะแบบว่าเหมือนมาอยู่ดาวอังคาร
<laughs> เหรอคะ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ทางด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้อมมาทางนี้เลยนะครับถ้าเสร็จ
อันนี้ก็เหมือนกับฟองน้ำที่แบบว่าเขาใช้กับเด็กอ่อนที่เราแบบว่าใช้กับเด็กอ่อนที่มันแบบตะปุ่มตะป่ำลักษณะคล้ายๆนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้
เนี่ยค่ะ
จากท่าเรือเราเดินผ่าน
ค่ะ
ลานปะการังมาเราก็จุดต่อไปก็จะมีหินสีนี้ วางอยู่กระจัดกระจายกินพื้นที่ประมาณ2 ไร่นะครับบริเวณนี้
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่แค่ตรงนี้นะครับมันจะกระจายไปเรื่อยจนถึงอีกฝั่งน้ำด้านโน้น
ค่ะอาจารย์แบบมันแบบว่า คือมันเหมือนกับคนมาทาเคลือบอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเพิ่งมองดูบางก้อนเนี่ยเหมือนแบบว่าทาสีน้ำมันเลยอะค่ะ
เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูให้มันชัดๆเลยว่า มันมีอะไรบ้างตรงนี้แล้วมันเกิดยังไง มันมีอยู่ทั้งหมดประมาณ7สีนะครับมีอยู่7สี
ค่ะ
นักธรณีเคยเก็บตัวอย่าง
ค่ะ
เข้าไป พิสูจน์สำรวจตอนนั้นมี paper ส่งมาให้ผมอยู่แต่ผมไม่รู้ทิ้งไหน
ค่ะ
จะเป็นกลุ่มพวกโลหะ ซะส่วนใหญ่นะครับตรงนี้จะมีอลูมิเนียมมี
ค่ะ ค่ะ
เหล็กมี
อืม
สังกะสีมีทองแดง
ค่ะ
ปนอยู่ ใน หินก้อนนี้
ค่ะ
ซึ่งลักษณะจะไม่เหมือนหินทรายหินทรายจะเป็นเม็ด แต่ตัวนี้เนื้อมันจะละเอียดครับ
เมื่อกี้มองดูด้วยตาเดินผ่านมาก็เห็นหลายก้อนอยู่นะคะยังบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนกับคนเอาสีน้ำมันมาป้ายมาทา
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วที่มาคำว่า หินสีประกายแสงก็คือถ้าวันพระจันทร์เต็มดวง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้มาแคมปิ้งตรงนี้ มันจะสะท้อนเงาของดวงจันทร์เนี่ยวิบวับเลย
อืม
สวยมาก สุด unseen เลยครับเนี่ย
ค่ะ
แจกันเทวดา
อืมไหนคะ
เห็นไหมฮะที่โผล่มาป่องๆหน้าผาหินดำๆจะมีสีทองโผล่มามีปากมีคอคอดนี่ไงครับของดีไม่ต้องใหญ่ครับแค่นี้ก็คนมาดูทั่วโลกแล้วครับ นี่ไงฮะ
อ๋อ
เป็นแจกันทองคำของเทวดาครับ
เออแจกันเทวดาอยู่ตรงนี้
โผล่มาแค่ครึ่งลูก
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติสร้างมาเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ
สุดยอด ความเชื่อที่นี่ จะมีอยู่เรื่องหนึ่งคือหินสีที่นี่
ค่ะ
จะเป็นเรื่องราวของทองคำพญานาคอันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เรื่องเล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าใครหยิบไปแล้วต้องได้มาคืนทุกคน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
ก็มาถึงที่สามพันโบกแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ โอ้โหเพิ่งไม่เคยมาแบบขึ้นเรือมาแล้วก็มาอยู่บริเวณตรงจุดนี้นะคะพอขึ้นตรงจุดนี้ก็สวย เป็นจุดที่สวยเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวมีมุมเด็ดๆให้คุณน้ำผึ้งครับวันนี้ตรงนี้เหรอฮะ ผมเรียกว่าเก้าอี้ดาราครับตรงนี้ถ่ายแล้วไม่มั่นใจนั่งเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้
อาจารย์บอกว่าใครมานั่งที่นี่เป็นดาราทุกคน
เป็นไงคะเป็นดาราจริงๆไหมคะ
อาจารย์มาพบ สามพันโบกในปีไหนนะคะ
การค้นพบที่นี่เนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจจากตอนที่ผมไป ประชุมสัมมนาในต่างจังหวัดนะ
ค่ะ
เขาถามว่าอาจารย์เรืองมาจากไหนบอกโพไซเขาบอกอ๋อ101เฮ้ย
เรารู้สึกเจ็บใจเพราะเราเป็นคนที่
อะไรวะ เจ็บใจเลย อำเภอโพไซหวยออกมีที่ท่องเที่ยวสวยงามไม่มีใครรู้
อุบลราชธานี
แม่ ก็เลยคิดว่าทำไงดี
<laughs>
ก็เลยว่า พยายามคุยกับทางททท.อยากจะทำ โพไซนี้ให้คนรู้จักทีนี้บังเอิญที่สวนผมอยู่ตรงนี้ผมมาทำสวนมะขามหวาน
ค่ะ
สวนลำไยที่นี่
ค่ะ
ผมก็เลย คือตอนน้องว่างก็ลงมาจับปูจับปลาที่ร่องน้ำพวกนี้แหละ เขาบอกเฮ้ยมันแปลกตาดีผมก็เลย ชวนกลุ่มเพื่อนช่างภาพอุบลมานอนที่นี่นะครับทริปที่สำรวจและตั้งชื่อคือนอนกลางโขงชมทะเลดาวทีนี้พอภาพมันออกไป คนก็บอกโอ้โหมันสวย
ให้การตอบรับเยอะ
คือวันนั้นอ่ะยังมันจบที่การตั้งชื่อก่อนคืนที่แคมปิ้งกันอ่ะประมาณตีหนึ่งถึงตั้งเสร็จ
ค่ะ
ตอนหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้มันเป็นแกรนด์แคนยอนประเทศไทย แต่ผมบอกว่าทำไมต้องไปก๊อปปี้เขา
ค่ะ
เราน่าจะมีเป็นชื่อที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเป็นอัตลักษณ์ตัวเอง
ค่ะ
มันก็เลยคิดขึ้นมาได้แวบหนึ่งตอนดึกๆตอนนั้นมาคิดแวบหนึ่งได้ว่าโอ้โหกระแส 4,000 ดอนประเทศลาวดังมาก
ค่ะ
ไอเราอยู่เหนือน้ำเขามันคิดแวบหนึ่งขึ้นมาในสมองเลย 3,000 เหลือตัวที่2คือปกติอะอย่าให้เกิน3พยางค์ ตั้งชื่อแหล่งท่องเที่ยวทีนี้ก็เลยมานึกถึงหลุมหินที่เป็นโบกเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
บ้านผมเรียกโบกนะ
ค่ะ
แต่ถ้าบอกว่า 3,000 หลุมก็คงไม่มีใครอยากมาหรอก
ค่ะ
ก็น่าจะประมาณนั้น ทีนี้ก็เลยตั้งชื่อว่า 3,000 โบก ทาง
ภาษาของทางอีสานเรียกหลุมคือโบก
อีสานด้วย โบกครับ
ดูแล้วเนี่ยนะคะ 3,000 โบกเนี่ยมันกว้างมากเลย ไฮไลท์ที่นี่มีกี่จุด
เยอะอยู่นะเอาที่เด็ดๆเนาะ
ไฮไลท์จุดที่1นะคะ สะพานหินหัวเต่า
ทำไมถึงเรียกหินหัวเต่านะคะ
คือหินก้อนนี้มันโดนน้ำกัดเซาะน้ำมาจากทางโน้นมันโดนกัด แล้วตัวที่รับน้ำก่อนมันจะคอดคล้ายๆคอเต่าตรงนั้นเป็นหัวตรงนี้เป็นกระดองคล้ายๆเต่ามันยื่นหัวยาวๆจากกระดอง เขาก็เลยเรียกหินหัวเต่า
เหมือนไหมคะ ไฮไลท์ที่2มุมสะท้อนกระจกค่ะจะบอกกับคุณผู้ชมว่า มุมสะท้อนกระจกเนี้ยนะคะ ช่างภาพจะต้องอยู่หลุมแรก <laughs> ส่วนนางแบบอยู่โน่นค่ะ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
มุมถ่ายที่สระมรกตจะเป็นหินก้อนนั้น ถ่ายลงมาจะเห็นฉากหลังแม่น้ำโขง
หินก้อนไหนคะอาจารย์
ก้อนที่ลอยอยู่ตรงน้ำนั่นค่ะ
นี่ไงฮะ
ทำไมถึงเรียกสระมรกตคะ
สระมรกตนี้จะเป็นสระที่อยู่ กลางกลุ่มหินพวกนี้
ค่ะ
และสูงจากระดับน้ำโขงประมาณ10-15 เมตรนะครับ
ค่ะ
คุณน้ำพึ่งเชื่อไหมครับว่าตลอดปีนี่โดนแดดเผาเท่าไหร่ไม่เคยแห้ง
ค่ะ
ก็งงเหมือนกันว่าน้ำมันมาจากไหนไม่รู้แต่มันไม่แห้ง
แล้วมันก็อยู่สภาพนี้
แล้วตอนนี้ลึกประมาณ3 เมตรนะครับเนี่ยตรงนี้
อันนี้เหรอคะ โอ
ครับ
้
การเกิดสระมรกตตรงนี้มาจากแม่น้ำที่มันตรงมา
ค่ะ
เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้มันคุ้งเป็นคุ้งแล้วมันปั่น
ค่ะ
ทีแรกก็กัดโบกเล็กๆเล็กๆน้อยๆถ้าน้ำลดลงจะเห็นโบกเต็มไปหมดแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
หลังจากนั้นโบกมันทะลุถึงกัน
ค่ะ
ไม่รู้กี่พันโบกหรอเฉพาะตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นสระขนาดใหญ่
อืม
จุน้ำได้ ตลอดปีไม่เคยเหือดแห้ง นี่ใกล้ๆนี่มิกกี้เมาส์ก่อนครับนี่
ไปเชิญค่ะจุดนี้ถ้าใครมีโดรนนะคะถ่ายรูปสวยมากเลย
คุณน้ำพึ่งนั่งขัดสมาธิตรงนั้นแล้วชี้ลงที่หูมิกกี้เมาส์
ตรงนี้ค่ะ ไฮไลท์นี้คือไฮไลท์ที่4นะคะเราไปไฮไลท์ที่5กันต่อค่ะ
ไปค่ะ
โบกสุดท้ายโบกที่ 3,000
ค่ะอยู่ตรงไหนคะ
เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ไฮไลท์จุดที่6นะคะก็คือโบก 3,000 ค่ะเป็นไฮไลท์สุดท้ายของเราค่ะ
ไฮไลท์ของโบกนี้นะคะนอกเหนือจากนางแบบแล้วนะคะก็จะเป็นตากล้องของเราน้อง ไกด์ทั้งพี่ไกด์น้องไกด์นะคะลักษณะการถ่ายจะเป็นการส่องจันทร์ต้องนอนถ่ายนะคะ
คนถ่ายนอนถ่ายอย่างเดียว พาเที่ยววันนี้ถูกอารมณ์บ้างไหมครับ
โอ้โห ยิ่งกว่าถูกอารมณ์ค่ะฟินมากค่ะชอบถ่ายรูปอยู่แล้วด้วย
สโลแกนที่นี่นะครับ
<laughs>
มาให้ถูกที่ ถูกเวลา ถึงจะถูกอารมณ์
ถูกที่ถูกเวลาถึงจะถูกอารมณ์ถูกที่ถูกเวลามันยังไงคะ
คือใน สามพันโบกมันพื้นที่10 ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
ถ้ามากันเองไม่รู้จุด ไม่สามารถที่จะได้ภาพสวยๆไปอวดใครอันนี้เรียกว่ามา
นะใช่
ไม่ถูกที่ อันที่สองมาไม่ถูกเวลาหลายคนชอบมาที่นี่ตอนเที่ยงวัน
ค่ะ
เที่ยงวันถ่ายภาพก็ไม่สวยร้อนก็ร้อนอารมณ์ก็ไม่ดี
มันจะ
เพราะฉะนั้น เวลาเที่ยวที่นี่คือเช้ากับเย็น
ค่ะ
เท่านั้น ถ้ามาได้แบบนี้ถูกจุดที่จะถ่ายตามที่ผมพามาร์กเอาไว้เนี่ย แล้วคุณก็จะถูกอารมณ์ด้วย ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
ถูกที่ถูกเวลา
ถูกเวลาถูกอารมณ์
ถูกอา รมณ์ <laughs>
คุณน้ำพึ่งขานอกเหนือจากถูกที่ถูกเวลาถูกอารมณ์แล้วนะคะช่วงเวลาที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปจนถึงก่อนฝนประมาณมิถุนาค่ะหลังจากนั้นก็จะเที่ยวไม่ได้เพราะว่าระดับน้ำโขงมันสูงขึ้นตรงนี้คือท่วมหมดเลยนะคะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้ามาที่สามพันโบกเนี่ยใช่ไหมคะเราควรที่จะต้องมีผู้นำทางมันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วถูกที่ถูกจุดถูกเวลาด้วยนะคะแล้วก็ถูกอารมณ์เรา มันจะต้องแบบ มีไกด์ตรงนี้เนี่ยนะหาได้ที่ไหนคะ
จะมี2จุดนะคะจุดที่1ก็คือที่ท่าเรือหาดสลึงที่เขามาพร้อมกับเรือเลยนะคะจุดที่2ก็คือที่สามพันโบกพร้อมกับรถ2แถวไกด์จะพาเที่ยวทุกจุดถ่ายรูปได้มุมสวยๆทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ไกด์เนี่ยนะคะจะมีน้องๆตัวเล็กๆนะคะ เรียกว่ามัคคุเทศก์น้อยอันนี้ก็เขารู้จริงนะคะเด็กๆก็รู้จริงน้ำผึ้งเคยมาสัมผัสแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็น้องๆเหล่านี้ก็สามารถพาคุณมา เที่ยวถูกที่ถูกเวลาถูกอารมณ์ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คุ้มค่ามากๆเลยอ่ะวันนี้อาจารย์ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าแบบว่าเราเก็บทุกอย่าง เก็บทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆนะคะรวมทั้งเก็บตะวันด้วยค่ะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดนะคะได้ภาพสวยๆกลับไปอวดทุกๆคนวันนี้นะคะเวลาของเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายตามรอยแล้วนะ
พระจันทร์ของเรา อยากจะชวน
ขอขอบคุณปลายฟ้ารีสอร์ทโทร 085 495 2373
เป็นของเราเที่ยวละไม
ขอขอบคุณอิงโขงริเวอร์โฮเทลโทร 0829164565
Thailand World.